ตามพระประสงค์จะยังคงมุ่งมั่นตลอดไป
To Be สร้างความรู้เรื่องยาเสพติดให้ปลอดภัย ถ้ามีใจ เอาสิมาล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 าถ้ามีใจลอยมาเอาสิมาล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 า เก่งๆก็ไม่ต้องพึ่งยาเอาสิมาลาลาลาเฮ้เธอจ๋าเธอ ลองทำ To Be สักครั้งได้ไหม เฮ้เธอจ๋าเธอ ที่รู้ To Be สวัสดีค่ะ พวกเราทั้ง 4 คนเป็นแกนนำโจรสลัดรุ่นที่ 8 แห่งชมรม To Be Number One โรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรัง
กับผมรองกัปตันไม้มือขวาผู้ชำนาญด้านการเดินเรือ
ครับผมรองกัปตันโอมือซ้ายผู้ชำนาญด้านแผนที่
ดิฉันเลขายกผู้ชำนาญด้านการจดบันทึก
ดิฉันกัปตันมาหญิงแกร่งของทะเลอันดามันค่ะ
กัปตันคะกัปตัน เราเดินทางมากว่า 10 ปีในการตามหาขุมทรัพย์แห่งท้องทะเล โดยน้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินงานภายใต้คำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งด้วยพึ่งยาเสพติด
แล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงขั้นไหนกันแล้วคะ
ตอนนี้เราอยู่ในขั้นรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินที่ 2 และเรากำลังจะก้าวเข้าสู่การรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงิน ทองเพชรและยอดเพชรตามรถแมพที่ตั้งไว้ค่ะ
และเรายังมีแผนที่ในการดำเนินงานที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของโครงการ มีการระบุรายละเอียดของกิจกรรมอย่างชัดเจน ซึ่งร่วมกันจัดทำกับสมาชิกทั้งหมดทำให้แผนที่ได้ออกมาสมบูรณ์
อ๋อว่าแล้วทำไมเราขับเคลื่อนเรือลำนี้ได้อย่างรวดเร็ว
ใช่แล้วครับ นอกจากนี้เรายังมีองค์ประกอบหลักในการดำเนินงานนั่นก็คือ3กอดังนี้
ขอเชิญขอเชิญทางนี้ขอสิ่งดีที่มาเร็วไป สามกอสามกอคืออะไร สามกอสามกอคืออะไรมาฟังเร็วไวสามกอนั้นคือ
กอที่ 1กกรรมการ โดยเรามีคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ คณะกรรมการครูที่ปรึกษาชมรม คณะกรรมการปรึกษาพิเศษ และคณะกรรมการดำเนินงาน
กอที่2กกองทุนเรามีการระดมทุนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน 40% ลูกเรือรับการสมทบ 5% การประกวดจัดกิจกรรมต่างๆ 5% และที่เหลือ 50% ได้มาจากการจัดจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ของชมรมทำให้ปัจจุบันเรามีเงินหมุนเวียนทั้งสิ้น 56,632 บาท
กอที่ 3กอกิจกรรมเด็กๆร่วมทำผู้ใหญ่สนับสนุนเราจัดกิจกรรมทั้งหมด 31 กิจกรรม ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการของลูกเรือ และมีกิจกรรมที่เหมาะสมตามแบบแผนของโครงการภายใต้กรอบ 3 ยุทธศาสตร์ดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปลุกใจเด็กไม่เสพยา มีวิชาเอาตัวรอดเป็นยอดดี มาร่วมกันสร้างกระแส To Be เก่งและดี ไม่เสพยาเป็นหนึ่งเป็น เราเดินหน้าสร้างกระแสภายใต้แนวคิด To be number one รุ่นใหม่หัวใจเจ๋งแจ๋วเราจัดทั้งหมด 10 กิจกรรม โดยมีกิจกรรมที่ลูกเรือร้อยละ 98.36 ว่าจะเป็นสุดยอดกิจกรรมฮิตตลอดปีคือกิจกรรมคู่หูปั่นวิวสร้างกระแสยกกำลังสองที่มีน้องเดอะกอและเดี่ยวเป็นแอดมินและมัสคอตประจำชมรมทำให้มีผู้ติดตามและเพิ่มเพื่อนใน Facebook มากกว่า 3,200 คนเพิ่มขึ้น 10%
และกิจกรรมใหม่ของพวกเราในปีนี้ก็คือ To be Land ดินแดน Number One กำหนดให้พื้นที่ภายในโรงเรียนในรัศมี 3 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ของ To be Number One มีการใช้สื่อและสัญลักษณ์ของโครงการในการประชาสัมพันธ์สู่ท้องถิ่นพบว่าสมาชิกมีความพึงพอใจร้อยละ 86.60
จากการจัดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่ 1 ลูกเรือร้อยละ 96 มีความเข้าใจในชมรม To be Number One มากยิ่งขึ้น ชมรมของเราเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างจังหวัดไปไกลถึงต่างประเทศ ส่งผลให้มีสมาชิกสามัญและสมาชิกสมทบเพิ่มมากขึ้นทุกปี ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น 2,717 คน คิดเป็น 100%
มาต่อกันที่
ยุทธศาสตร์ที่ 2
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เด็กและเยาวชน
พูดถึงยุทธศาสตร์ที่ 2 พวกเราเพื่อนพ้องนั้นต้องรู้ดี เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน To be ด้วยพลังสามัคคีร่วมแรงแข่งขันตั้งแต่ที่หลักสารทั้งทอจนเกิดสามข้อด้วยความสร้างสรรค์ความรู้ความรักด้วยกันความสามารถนั้นทุกอย่างพิเศษมาเริ่มต้นที่จอความรู้ควบคุมควบคู่สร้างเสริมเรื่องเพศสมาชิกเข้าแข่งประเทศนำความรู้ที่เสพมาพัฒนาไทยข้อที่สองคือจอความรักเพื่อนเพื่อนรู้จักรักเธอรักเราทั้งตนเองรวมถึงตัวเขาและเยาวชนร่วมกันรักป่าข้อที่สามพร้อมความสามารถทั้งเก่งฉลาดพร้อมพัฒนาทั้งไอดอลเด่นนั้นนำพาพร้อมกันสรรหามาร่วมเอาใช้ที่สามพอเสริมภูมิคุ้มกันสานต่อความฝันด้วยความจริงใจมาร่วมด้วยช่วยกันนำไปเราเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยา
และนอกจากนี้ศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ยังเปิดให้บริการทั้งวันและเวลาทางราชการ มีมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม มีตารางการจัดกิจกรรมประจำวัน และดำเนินงานภายใต้กลยุทธ์ที่ว่า ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ ปัจจุบันมีนายธีรศักดิ์หวังจีเป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ และเรายังมีโครงการใครติดยายกมือขึ้น
ฮะใครติดยายกมือขึ้น
ใช่แล้วครับ เราได้จัดทำแบบประเมินจุดอ่อนจุดแข็ง SDQ และมีการคัดกรองนักเรียนจากสุ่มตรวจปัสสาวะปีละ 2 ครั้ง หากพบกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเสี่ยงก็ส่งต่อเข้าสู่ระบบการช่วยเหลือนักเรียน หรือที่เรียกสั้นๆว่าระบบ
โอฮอส
และนอกจากนี้เรายังใช้นวัตกรรม WeCare Model มาสร้างความแข็งแรงในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครองครูที่ปรึกษาครูแนะแนว และโรงพยาบาลตรังเป็นผู้สังเกตคัดกรองนักเรียน
ซึ่งในปีที่ผ่านมาเราไม่พบกลุ่มเสพและกลุ่มเสี่ยงเลย แต่เรายังดำเนินงานกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สมาชิกของชมรมเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะเรารู้จักรักเข้าใจห่วงใยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ผลจากการจัดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่ 2 พบว่าลูกเรือมีความพึงพอใจร้อยละ 94 สามารถพัฒนาตนเองเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุข
และมาต่อกันที่ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
เรามาขยายเครือข่ายเรามาขยายเครือข่าย ขยายเครือข่าย เรามาขยายเครือข่ายเรามาขยายเครือข่าย
โดยเราจัดกิจกรรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายภายใต้แนวคิด 4 กลุ่มทรัพย์สร้างความเข้มแข็งกลุ่มที่ 1 กลุ่มสนับสนุน
4 กลุ่มทรัพย์สร้างความเข้มแข็งกลุ่มที่ 1 กลุ่มสนับสนุน
ชมรมของเราได้ร่วมกันทำกิจกรรมกับเครือข่ายเดิมจำนวน 10 ครั้ง และดำเนินการภายใต้โครงการ To be Number One
กลุ่มที่ 2 กลุ่มพัฒนาเราได้พัฒนาถ่ายทอดความรู้เทคนิคและประสบการณ์ในการดำเนินงานชมรม To Be Number One จำนวน 15 ครั้ง ให้แก่สมาชิกแกนนำและเครือข่ายเดิมเพื่อดำเนินงานได้อย่างถูกต้อง กลุ่มที่ 3 กลุ่มขยายเครือข่าย
กลุ่มที่ 3 กลุ่มขยายเครือข่าย ในปีที่ผ่านมาเราได้สร้างเครือข่ายประเภทสถานศึกษาจำนวน 6 ชมรม และพัฒนาเครือข่ายอีก 8 ชมรมทำให้ปัจจุบันเรามีเครือข่ายทั้งสิ้น 60 ชมรม ในปีนี้เรามีแผนที่ขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นอีก 5 ชมรม
กลุ่มที่ 4
กลุ่มส่งเสริม
เราได้ส่งเสริมให้ลูกเรือเข้าร่วมการประกวดการนำเสนอผลการดำเนินงานระดับจังหวัดระดับภาคและระดับประเทศ ในปีนี้เราได้ส่งเสริมให้เครือข่ายเข้าร่วมการนำเสนอผลการดำเนินงานระดับภาคได้ถึง 12 ชมรม ได้แก่ โรงเรียนสิเกาประชาพดุงวิทย์ โรงเรียนหาดสำราญวิทยาคม โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูลจังหวัดกระบี่ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่
ชุมชนบ้านก่อมุก ชุมชนพิกุลลอย ชุมชนบ้านโคกแตรก
สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดตรัง เรือนจำจังหวัดตรัง สำนักงานครูฝึกจังหวัดตรัง
และบริษัทตรังยูซีจำกัด
นอกจากนี้เรายังไปศึกษาดูงานณชมรม To Be Number One ต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ โดยจัดกิจกรรม To Be สร้างพลังความรู้ 4 ภาคจำนวน 21 ครั้ง และมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับโรงเรียนเกิปลาบาทัสรัฐปีนังประเทศมาเลเซีย และชมรมอีกกว่า 56 ชมรมทั่วประเทศ
ได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับชมรม To Be Number One จำนวน 12 ครั้ง และต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากชมรมต่างๆจำนวน 18 ชมรม
จากความเชื่อมั่นและความไว้วางใจส่งผลต่อชมรม ชมรมได้รับรางวัลรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 ประจำปี 2514 อดีตผู้บริหารได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติการโครงการ To Be Number One ดีเด่นประจำปี 2513
ส่งผลต่อสมาชิกได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานปี 2564 รางวัลเหรียญทอง 21 รายการการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 รางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำรายการ IDM เบอร์ลิน 2022 ณ ประเทศเยอรมัน
ส่งผลต่อแกนนำพี่รุ้งประธานชมรมรุ่นที่ 1 สามารถสอบบรรจุเข้ารับราชการครู พี่แพรวประธานชมรมรุ่นที่ 7 ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักเรียนในการเมืองเพื่อรับรางวัลพระราชทาน
ส่งผลต่อที่ปรึกษาผู้บริหารและครูที่ปรึกษาได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ครูผู้สอนดีเด่นในงานวันครูครั้งที่ 67 ประจำปี 2516
ส่งผลต่อโรงเรียน โรงเรียนได้รับรางวัลระบบช่วยดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับทอง 2513 และรางวัลโรงเรียนพระราชทาน
ด้วยความสำเร็จของชมรมเราที่มีใจเข้มแข็งดังเพชรฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และยึดมั่นในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเราพร้อมและที่เปิดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากทั้งในและนอกจังหวัด พร้อมที่จะขยายเครือข่ายมีความเข้มแข็งและพร้อมที่เป็นต้นแบบอนาคตต่อไป สมาชิกพร้อม เครือข่ายพร้อม สถานที่พร้อม เราทำได้ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจว่าเราทำเองดีๆไม่แพ้ใครจะไม่ยากแค่ไหนหากตั้งใจจริงอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เราจะไม่ลุ่มหลงยาเสพติดมันหลงทาง เราจะนำพา To Be Number One เป็นเข็มทิศเราจะสร้างชีวิตและก้าวไปสู่แสงสว่าง เราจะนำพาสมาชิกให้เป็นหนึ่งและไม่พึ่งยาเสพติด We are To Be Number One เฮ้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับการนำเสนอที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นตัวอย่างการนำเสนอผลการดำเนินงานที่พวกเรากำลังจะเตรียมตัวไปแข่งขันต่อในระดับประเทศณ เมืองทองธานีค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ